สวัสดีครับผมนายเหลี่ยมกับช่องเหลี่ยมๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าพามาดูว่ามันจะมี quest เขาเรียกว่า quest ให้ EXP นะครับผมเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ EXP ให้กับการเวลาเรา training อะไรสักอย่างหนึ่งมันจะทำให้เราได้ stack เพิ่มขึ้นนะครับ มา อันดับแรกนะครับ quest ที่หนึ่งนะครับจะเป็น quest เด็กร้องไห้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำนะครับ quest เด็กร้องไห้จะอยู่ตรงสถานที่ที่มีชื่อว่า นะถ้าเรามีโทรศัพท์นะเราก็เช็คได้จะมีชื่อว่าชินโตชินโตไซนะครับผมชินโตไซนี่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับไปเลยแล้วก็เดินตรงไปหาตรงนั้นกันนะครับผมมันเป็นเหมือน เอ่อ บ้านญี่ปุ่นนะฮะแถวนั้นเป็นบ้านญี่ปุ่นเราก็เดินไปนะครับ อ่านี่ครับอยู่ตรงนี้ จะนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็คุยตามผมเลยนะผมนะ กดอันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดอันที่ สองครับผม แล้วก็ กดอันที่หนึ่งครับ แล้วก็กดอันที่สองครับ ปึ๊บอ่ะเราจะได้ EXP มานะครับผมอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลายี่สิบ ยี่สิบเก้านะหรือครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับผมสิบ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ไปครับผมต่อไปก็วิธีต่อไปนะผมก็คือ quest ของลูฟี่นะครับผมนะ quest ลูฟี่ วิธีที่ทำ quest ลูฟี่เนี่ยเราต้องมีอาหารก่อนนะครับเอาเนี่ยน่องไก่นี่นะน่องไก่สิบอันนะครับไปให้ลูฟี่นะซื้อที่ได้กับซื้อได้ที่ร้านร้านค้าแถวๆนี้ครับผมที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับเนี่ย เนี่ยร้านมันชื่อว่าเบอร์เกอร์ช็อปนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปตรงนี้ก่อนหาลูฟี่นะครับอยู่ตรงลูฟี่จะอยู่ตรง hospital นะครับผมโรงพยาบาลนั่นเองไป นี่ครับผมลูฟี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คุยกับลูฟี่เพื่อรับ quest ก่อนนะครับ อันที่หนึ่งไปเลยปุ๊บอ่ะรับ quest มาปุ๊บแล้วก็มาคุยกับลูฟี่ถ้าเรามีอาหารเราก็จะได้อ่า EXP สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มไปอีกประมาณ เมื่อกี้เท่าไหร่นะยี่สิบเก้าเพิ่มมาประมาณสิบ สิบป่ะยี่สิบเก้า อ่าเพิ่มมาประมาณอ่าสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับผมประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมการเพิ่มไอเปอร์เซ็นต์ stack นะหรือ XP นะครับผม เพิ่ม XP ก็อันนี้ครับอีกวิธีหนึ่งก็คือไปกิน ก็เรียกว่า working นะครับ work working drinking เนี่ยเรียกกันนะ drinking working นะตามมาจะอยู่ตรงที่ เขาเรียกว่าชื่อว่า อืมอาจจะชื่อว่านี่ครับ Beef Bob โปรตีนนะผมนะ Beef Bob โปรตีนเราไปงั้นกัน นี่ครับผม บีบล็อกโปรตีนตรงนี้นะครับ จะเป็น working drink กับ muscle muscle นี้ก็เพิ่มเหมือนเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับผมถ้าอยากเพิ่มกล้ามเนื้อเกมนี้มี stack กล้ามเนื้อนะครับอ่ะ ถ้าเรากินนะผมเราก็จะได้อันนี้มา EXP อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม สิบห้าบวกกับ สิบ เป็นเท่าไหร่นะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมมี EXP ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รวมกับอันนี้นะ อันนี้มันเป็น EXP สุดสัปดาห์นะ ไม่เกี่ยวกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมเอาเฉพาะไอ้ที่ว่าเราสามารถหาได้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะผมเป็นวิธีการหาเขาเรียกว่า ตัวของ perk นะครับผม ซึ่งมันเป็น quest quest นี้ผมไม่แนะนำอ่าเพราะมันค่อนข้างทำยากแล้วก็มีเวลาหาค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะมีคนพากันแย่งหาเหมือนกันนะครับมันก็คือ ทุกครั้งที่มันมีแจ้งเตือนว่า อ่า the mystery gura somewhere อะไรเงี้ยก็คือเหมือนมันกำลังแจ้งเตือนว่ามี mystery gura เกิดนะเกิดที่ไหนสักที่หนึ่งนะมันจะแจ้งเตือนบนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็จะมีจุด บอกใน trailer นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือผมไม่ได้ จะพาทำนะครับ เพราะว่าคิดว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยทำสำเร็จเลยนะ ใน quest park นะครับแต่ท่านจะบอกว่าจุดที่ต้องไปส่งคือที่ตรงไหนนะ สมมติว่ามันขึ้นปุ๊บแล้วทุกคนไปหา นะครับตามสถานที่ที่ อ่าที่มีครับ ใน trailer มันบอกนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะบอกทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ตรงคล้ายๆเนี้ย Honda Day นะฮะผมเรียกว่า Honda Day นะ แล้วก็ตรงไป จะเป็นถ้าเราได้ perk มาเราให้ส่ง perk ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้อ่าทั้ง อาร์ ซี ทั้ง EXP ทั้งอะไรอีกอ่ะ คือค่อนข้างได้ของดีเยอะเลยครับ ถ้าหากว่าไอเนี้ยมันเป็น quest ที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับใครที่อยากจะทำนะโอเคครับ มาก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ